สนับสนุนโดย Air Carrier Color Smart Air ที่เปลี่ยนดีไซน์ได้ลงตัวกับทุกห้อง สนับสนุนโดย วัคซีน พร้อมสู้โควิดไปกับคุณ
ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิดวันนี้ทุบสถิติ 47 ราย ติดเชื้ออีกกว่า 3,000 สะท้อนภาพสถานการณ์อย่างแย่ รัฐบาลโดนถล่มหนักแก้ปัญหาโควิด อาจารย์รัฐศาสตร์แนะลงเรียนใหม่ เหตุยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมวันนี้เราเจอกันที่หน้าจอโมโน29 15:32 นาทีโดยประมาณนะครับสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ในบ้านเราเป็นที่กังวลใจอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นอีกวันที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้วันนี้เรามีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 สูงถึง 47 รายขณะที่วันนี้จากการแถลงของสบคนะครับก็ได้มีการอธิบายขยายความแล้วก็พูดให้ได้เข้าใจถึงเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของวัคซีนมีการวางแนวทางในการกระจายวัคซีนหลังจากนี้ไว้อย่างชัดเจนครับ ไปติดตามภาพรวมสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในวันนี้จากการแถลงของสบคนะครับโดยคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินวันนี้เรามีผู้ป่วยรายใหม่หรือว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสูงถึง 3,323 รายครับเป็นผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย 2,104 รายในจำนวนนี้มาจากต่างประเทศ 21 รายมาจากเรือนจำ 1,219 ราย แล้วก็ส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมรวมทั้งสิ้นนะครับจนถึงวันนี้เนี่ย 140,000 กับอีก 1,217 รายแล้วก็พบว่ามีผู้ป่วยอาการหนัก 1,201 รายใช้เครื่องช่วยหายใจอีก 399 ราย ส่วนตัวเลขที่น่ากังวลใจวันนี้ก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิตประจำวัน เป็นตัวเลขสถิติใหม่นิวไฮสูงที่สุดนะครับ 47 รายด้วยกัน ทำให้ยอดสะสมผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 วันนี้อยู่ที่ 920 รายครับ นอกจากนี้คุณหมอทวีสินยังได้พูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนี้นะครับ โดยระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.สบคเนี่ยท่านระบุว่าขณะนี้ได้มีการทำงานอย่างเต็มที่ในทุกภาคส่วนครับในการบริหารสถานการณ์โควิด -19 ในเรื่องของการกระจายวัคซีนเรื่องของการกระจายวัคซีนเนี่ยนะครับการที่ให้ประชาชนได้ลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆนั้นเนี่ยทุกฝ่ายก็ได้ทำงานทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วหน้าเช่นเดียวกันเพื่อให้ทุกคนนั้นมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นนะครับ
ก็ขอความเข้าใจจากพี่น้องประชาชน ผมเองอยู่ในตรงนี้ก็มีชุดข้อมูลเข้ามามากมายนะครับ เรียนว่าไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งที่จะรู้ข้อมูลได้ทั้งหมด เราต้องเรียนรู้ร่วมกัน ผมเองจะพยายามทำทุกๆวิถีทางที่จะได้ข้อมูลที่สำคัญจำเป็นนะครับ มาบอกแจ้งก่อน การได้ลงทะเบียนวัคซีน ฉีดวัคซีน หรือการกระจายแผนวัคซีนต่างๆ นี้เป็นความ ทุ่มเทของทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับ แอปต่างๆที่ทำมามีคนอยู่เบื้องหลังมากมาย ซึ่งเราให้เครดิตกับคนที่ทำงานหนักเหล่านั้นทุกคนครับ ไม่มีใครไม่มีความสำคัญทุกคนมีความสำคัญทั้งหมดนะครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขคลัสเตอร์ใหม่ๆในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะครับค่อยๆไล่เลียงไปก็มีหลากหลายพื้นที่เริ่มต้นใกล้ๆกรุงเทพก่อนที่สมุทรปราการนะครับล่าสุดก็พบมีคลัสเตอร์ใหม่โดยจุดนี้เนี่ยเป็นโรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูปจากสัตว์น้ำและก็เนื้อสัตว์ที่โรงงานแห่งนี้มีแรงงานเป็นทั้งแรงงานไทยแล้วก็แรงงานเมียนมานะครับตอนนี้พบมีผู้ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยกว่า116รายขณะที่ทางสาธารณสุขจังหวัดก็เร่งสอบสวนโรคแล้วก็ควบคุมการระบาดให้ได้โดยเร็วที่สุด จากสมุทรปราการครับขยับขึ้นไปที่ลำปาง ไปพบคลัสเตอร์ใหม่คลัสเตอร์นี้เป็นวงเล่านะครับอยู่ที่ลำปาง คลัสเตอร์กลุ่มวงเล่าเกิดขึ้นหลังจากที่มีผู้เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วเข้ามาในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางโดยที่ไม่มีการกักตัวแล้วก็ไม่มีการแจ้งข้อมูลไปยังอสม.ในพื้นที่ได้รับทราบปรากฏว่าเขาไปตั้งวงดื่มสังสรรค์กันประมาณสัก10คนครับแล้วก็ส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้วตอนนี้5รายต้องมีการกักตัวแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการอีกกว่า30คนด้วยกัน ทางสาธารณสุขจังหวัดก็ออกประกาศให้ประชาชนที่ใช้บริการรถโดยสารประจำทางสายงาวลำปางนะครับเมื่อวันที่14พฤษภาคม เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเนี่ยนะครับว่าจะต้องเฝ้าระวังอาการเช็คดูตรวจสอบอาการของตนเองแล้วก็รีบตรวจหาเชื้อเนื่องจากว่าพบว่าผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นแม่ค้าขายส้มตำเป็นหนึ่งในกลุ่มคลัสเตอร์วงเล่านี้นะครับไปใช้บริการรถตู้โดยสารคันดังกล่าว จากลำปางไปที่เชียงใหม่ครับวันนี้ที่เชียงใหม่พบมีคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มอีก2คลัสเตอร์รวมเป็น14คลัสเตอร์แล้วที่เชียงใหม่ครับที่ต้องเฝ้าระวังคลัสเตอร์ใหม่2คลัสเตอร์ก็คือคลัสเตอร์บริษัทขนส่งสินค้าที่อำเภอสารภีครับมีผู้ติดเชื้อแล้ว13รายส่วนอีกคลัสเตอร์พบที่ตำบลสันนาเมงที่อำเภอสันทราย ที่สันทรายนี่พบผู้ติดเชื้อ10รายด้วยกันนะครับแล้วก็จังหวัดลำปางอีก5รายนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันจากการรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางสังคมกันจนกลายเป็นว่ามีการติดเชื้อแล้วก็กระจายไปเป็นวงกว้างมากขึ้น ก็เลยมีการขอให้ผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด4จังหวัดที่เป็นจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีและสมุทรปราการต้องกรอกประวัติการเดินทางไม่น้อยกว่า24ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่ก็คุมเข้มมากขึ้นเพราะว่าในแต่ละวันเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์นั้นตอนนี้เปลี่ยนไปนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อยังไม่มีทีท่าแล้วก็แนวโน้มว่าจะดีขึ้นเลยทีนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นกับโควิด -19 ไม่ใช่แค่วิกฤตของโรคระบาดเท่านั้นแต่ตอนนี้วิกฤตโควิดกลายเป็นวิกฤตของรัฐบาล ในช่วงที่ผ่านมาหลายวันหลายสัปดาห์ มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ถาโถมมุ่งหน้าไปยังรัฐบาลนะครับวันนี้เนี่ยมีคำแนะนำมีข้อที่เป็นเสียงสะท้อนเป็นภาพสะท้อนไปถึงการทำงานของรัฐบาลที่เราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นในหลายมุมครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งรัฐบาลเองพรรคร่วมเองหรือว่านักวิชาการว่ามองถึงสถานการณ์การทำงานการบริหารงานของรัฐบาลอย่างไรบ้างครับ ไปเริ่มต้นจากความเห็นต่อการทำงานของรัฐบาลก่อนนะครับอย่างท่านนี้นายสรวุฒิเนื่องจำนงสสจังหวัดชลบุรีของพรรคพลังประชารัฐครับที่เคยออกมาแสดงความไม่พอใจต่อจำนวนวัคซีนที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยได้รับการจัดสรรไปล่าสุดครับแสดงความเห็นต่อการเปลี่ยนแผนจัดสรรวัคซีนใหม่ของทางสบคโดยระบุว่าน่าจะมีแนวโน้มดีขึ้น เพราะว่ารูปแบบในการจัดสรรใหม่นั้นจะสอดคล้องกับความหนาแน่นของประชากร แล้วก็สอดคล้องกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจรวมไปถึงสถานการณ์การติดเชื้อในปัจจุบันด้วยครับ
เมื่อวานที่ทางศบคโดยท่านนายกได้ปรับหลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยก็คือให้คำนึงถึงเรื่องความหนาแน่นนะครับให้คำนึงถึงเรื่องพื้นที่เสี่ยงให้คำนึงถึงสถานการณ์ที่เสี่ยงที่เปลี่ยนไปซึ่งผมคิดว่าครบถ้วนนะครับนอกจากจำนวนประชากรเกณฑ์จำนวนประชากรอย่างเดียว นะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็ถือว่าพอไปได้แล้วแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ต้องรอดูครับว่าถึงเวลาจะจัดสรรกันยังไง ผมเสนอให้ไปในจุดใหญ่ๆก่อนนะครับเพราะว่ารูตอนนี้ เรือมันมีรูรั่วอยู่เราก็ต้องปะรูใหญ่ๆก่อนนะครับไม่ใช่เอาไปปะสเปะสปะก็เอาทรัพยากรมุ่งไปในสิ่งที่มันจำเป็นก่อนแล้วก็ไม่ปฏิเสธว่าจะต้องฉีดให้ประชากร 70% ทั้งหมดแต่ 70% ที่ว่านั้นอยู่ที่ไหนก็จำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการอย่าง ใช้สติหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ
ขณะที่ทางด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับก็ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการให้ประชาชนชะลอการลงทะเบียนรับวัคซีนในระบบหมอพร้อมนะครับเพราะว่ากลายเป็นการสร้างความสับสนและความไม่ชัดเจนว่าประชาชนนั้นควรทำอย่างไรขณะที่บางจังหวัดนั้นยังไม่มีแพลตฟอร์มในการลงทะเบียนเป็นของตนเองพร้อมกันนี้ก็ยืนยันว่าการชะลอในครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นวัคซีนไม่เพียงพอแต่อย่างใดครับ
ผมเรียนว่าผมไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับในส่วนของการ สื่อสารกับประชาชน แต่ว่าเข้าใจในแง่ของการปรับ การจัดการฉีดวัคซีน ทีนี้ในส่วนของหมอพร้อม2กลุ่มแรกนะครับก็คือในส่วนของการลงทะเบียนกลุ่ม ผู้มีอายุ60ปีขึ้นไปกับกลุ่มของ ผู้ที่มี7กลุ่มเสี่ยงโรคนะครับซึ่งขณะนี้ยังอยู่ใน เวลาที่จะลงทะเบียนได้จนถึงที่วันที่30นะครับ ประเด็นหลักก็คือผมอยากจะให้ศบคได้ชี้แจงกับสังคม ให้ชัดเจนว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้รับผลกระทบยังไงและเขาต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
ทีนี้ไปฟังเสียงของนักวิชาการกันบ้างนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้สะท้อนให้เห็นภาพอะไรบ้างทั้งการบริหารจัดการของภาครัฐอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องลองฟังเสียงอาจารย์ครับ
ถ้าเป็นระดับมหาวิทยาลัยผมคงแนะนำให้ไปลงทะเบียนเรียนใหม่ นะครับ หมายความว่าคือต้องทำความเข้าใจของวัตถุประสงค์เข้าใจที่มาของปัญหาณขณะนี้มันเปลี่ยนไป ต้องกลับมาปัดฝุ่นใหม่ทั้งหมดว่าปัญหาต่างๆประชาชนต้องการความสะดวก ไม่ใช่ระบบการลงทะเบียนอะไรต่างๆการรวบรวม Big Data เป็นข้อดีแต่เราเห็นว่าประชาชนต้องการความสะดวกและประชาชนหลายกลุ่ม หลายอาชีพไม่พร้อมเห็นไหมครับว่าคนไป walk in เพราะเชื่อว่าจะมีวัคซีนหลงเหลืออยู่เห็นไหมครับหลายๆพื้นที่ประชาชนในพื้นที่ที่มันเอื้อให้ประชาชนที่เขา เดินทางไปหาไปมาหาสู่ได้เพื่อหวังว่าจะได้ฉีดวัคซีนเขาก็ผิดหวัง นั่นมีปัญหาว่าการสื่อสารข้อมูลต่างๆที่เขาเชื่อว่าทางเลือกหรือการนำการไปสู่การรับบริการวัคซีนเนี่ยควรสร้างพื้นที่สร้างโอกาสให้เขาเข้าถึงได้ง่ายมากที่สุด
ก็เป็นภาพสะท้อนเป็นเสียงสะท้อนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้จากหลายฝ่ายนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราปิดท้ายสั้นๆพาคุณผู้ชมไปดูประเด็นนี้น่าสนใจครับเรื่องของราคาน้ำมันเพราะว่าต้องยอมรับว่าในหลายครั้งที่ผ่านมาหลายช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเรื่องของราคาน้ำมันในบ้านเราเนี่ยถูกพูดถึงอย่างมากว่าทำไมถึงมีราคาสูงแล้วทำไมถึงต้องอ้างอิงกับตลาดสิงคโปร์ด้วยครับ วันนี้ไขข้อข้องใจกันนะครับก่อนอื่นอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนครับว่าตลาดค้าน้ำมันของโลกเนี่ยแบ่งออกเป็น2รูปแบบคือตลาดน้ำมันดิบกับตลาดน้ำมันสำเร็จรูปครับอย่างตลาดน้ำมันดิบเนี่ย3แห่งใหญ่ๆที่เป็นตลาดในการซื้อขายก็จะมี WTI ครับที่แหล่งผลิตอยู่ที่สหรัฐมีตลาดเบรนท์แหล่งผลิตอยู่ในทะเลเหนือแล้วก็แถบอังกฤษแล้วก็สแกนดิเนเวียแล้วก็มีตลาดดูไบแหล่งผลิตใต้ทะเลทรายในภูมิภาคตะวันออกกลางแต่ถ้าหากเป็นตลาดซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยนะครับก็จะมีตลาดไนเม็กหรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่าตลาดนิวยอร์กนะครับที่นี่เนี่ยซื้อขายจากแหล่งน้ำมันดิบ WTI นะฮะส่วนตลาด ICE นิยมซื้อขายจากแหล่งน้ำมันเบรนท์ในทวีปยุโรปส่วนสิงคโปร์ครับหรือว่าเรียกกันว่าตลาดไซเม็ก ตลาดไซเม็กในสิงคโปร์เป็นตลาดน้ำมันสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกครับและแม้ว่าสิงคโปร์จะเป็นตลาดซื้อขายน้ำมันสำเร็จรูปแต่ว่าสิงคโปร์ก็ไม่ใช่ผู้กำหนดราคาซื้อขายน้ำมันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นราคาซื้อขายน้ำมันระหว่างผู้ค้าน้ำมันมากกว่า300รายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่เขาตกลงร่วมกัน ทีนี้สาเหตุที่ไทยทำไมต้องอิงกับสิงคโปร์เนี่ยเนื่องจากว่าราคาน้ำมันสิงคโปร์คือราคาที่สะท้อนให้เห็นถึงการซื้อขายของทุกประเทศในแถบภูมิภาคนี้นะครับสะท้อนต้นทุนสะท้อนปริมาณการซื้อขายสะท้อนความสามารถในการจัดหาและความต้องการของภูมิภาครวมไปถึงราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดจรของสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นฐานนะครับในการกำหนดราคาส่งออกของประเทศนั้นๆนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราดูไปแล้วเนี่ยการที่เราอิงกับตลาดสิงคโปร์ไม่ได้หมายถึงว่าอิงราคาของสิงคโปร์แต่อิงราคาของภูมิภาคทีนี้ถ้าจะว่ากันไปตามหลักสากลในการซื้อขายก็แน่นอนนะครับว่าเราจะต้องมีการอ้างอิงถึงราคากลางเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นเป็นไปตามกลไกของตลาดเพื่อความเป็นธรรมของตลาดนะครับแต่ว่าต้องเป็นราคาที่ตลาดกลางนั้นยอมรับแล้วก็เป็นกติกาสากลด้วยนี่ก็เป็นข้อมูลที่วันนี้อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมให้ได้เห็นถึงข้อสังเกตว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะว่ากรณีของราคาน้ำมันก็เป็นที่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามอยู่บ่อยครั้งนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ